สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเริ่มจากชาวลัคนาราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เราจะมาเริ่มจากวาสนาตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษกันก่อนเลยนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ชาวลัคนาราศีเมษตัวตนของคุณนั้นได้ไพ่พระอินทร์นะครับ แสดงให้เห็นถึงว่าคุณนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ มีโอกาสที่จะเติบโตกับในเรื่องของการงานเป็นอย่างดี จะมีบริวารลูกน้องให้การสนับสนุนเชื่อถือคุณจะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จและได้รับเกียรติในสังคมมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ จะทำให้คุณนั้นยืนหยัดได้และสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาที่เกิดขึ้น จะทำให้คุณนั้นก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองและหลักฐานบ้านช่องของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะเวลานี้ต้องบอกว่าคุณได้ไพ่เทพพระอาทิตย์นะครับและได้ไพ่พญายมราช แสดงให้เห็นได้ว่าช่วงนี้ทรัพย์สินเงินทองของคุณนั้น คุณค่อนข้างที่จะมีการคิดหรือวางแผน หรือมีการวางเป้าหมายบางสิ่งบางอย่าง ที่เกี่ยวกับการหาเงินหาทองนะครับ แต่ต้องบอกว่าคุณนั้นจะต้องลงมือทำอย่างขยันขันแข็ง และตั้งใจอย่างมากๆทีเดียว คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะสร้างบ้านใหม่ มีโอกาสที่จะใช้หนี้ใช้สินเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง หรืออสังหาริมทรัพย์ที่คุณเคยเป็นหนี้เป็นสินเขา จะช่วยปลดปล่อยปลดเปลื้องไปได้อยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับบางคนนั้นต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษอาจจะนะครับอาจจะต้องเรียกว่ารีโนเวทหรือปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็อาจจะทำให้คุณนั้นเสียเงินเสียทองไปกับสิ่งเหล่านี้มากอยู่พอสมควรเช่นเดียวกันนะครับ อยากจะบอกต่อไปว่าการหาเงินหาทองของคุณนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีความตั้งใจอย่างที่คุณคิดอย่างจริงๆจังๆนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วต้องบอกว่าการที่คุณนั้นไม่เอาจริงเอาจังเนี่ยจะทำให้การเงินการทองของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหามากๆอยู่เหมือนกันนะครับ ในเรื่องของญาติมิตรพี่น้องและในเรื่องของบุตรบริวารนั้นคุณได้ไพ่กุมารทองและได้ไพ่เทพธิดาพระจันทร์นะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด หรือญาติพี่น้องของคุณสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื่องมาจากว่าคุณอาจจะค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจ มีความใจร้อน หรือคิดว่าตัวเองนั้นทำอะไรก็น่าที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ในทำนองเดียวกันในเรื่องของบริวารของคุณนั้นจะคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อหนุนคุณอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับ แม้ว่าญาติพี่น้องอาจจะไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือสักเท่าไหร่นัก แต่บริวารเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะช่วยเหลือคุณมากเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับ จะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะสบายใจได้มาก หรือจะช่วยส่งเสริมทำให้คุณนั้นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาเงินหาทอง จะมีคนคอยเกื้อหนุนสนับสนุนทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องนี้เลยทีเดียว ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคของชาวลัคนาราศีเมษต้องบอกว่าคุณได้ไพ่พระแม่ปารวดีนะครับในเรื่องของปัญหาอุปสรรคในช่วงจังหวะเวลานี้ต้องบอกว่าคุณนั้นอาจจะต้องอยู่ภายใต้กรอบหรือข้อกำหนดของผู้หลักผู้ใหญ่ในบางครั้งบางคราวนะครับการให้การสนับสนุนหากคุณใจร้อนหากคุณใจด่วนใจเร็วจนเกินไปหรือไม่มีเหตุไม่มีผลเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาคุณหรือคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้อาจจะนะครับอาจจะไม่ให้ความคุ้มครองหรือไม่ให้การสนับสนุนคุณหากคุณไม่มีเหตุผลหรือใจร้อนหรือเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปอันนี้ก็อยากจะให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของคู่ครองคนรักนั้นคุณได้ไพ่เท้าตาตลดนะครับผมบอกด้วยว่าสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นั้นต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะได้เจอเจอกับคนใหม่ๆได้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสที่จะได้เดินทางมีโอกาสที่จะได้พบกับคนต่างชาติต่างภาษาซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้ช่วงจังหวะเวลานี้คุณอาจจะไม่ค่อยนะครับต้องเรียกว่าไม่ไม่ค่อยขวนขวายสักเท่าไหร่แต่ตัวคุณนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นอาจจะมีคนเข้ามาหาเองนะครับใครก็แล้วแต่ที่เคยบนบานศาลกล่าวหรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ช่วงจังหวะเวลานี้ก็จะมีคนแปลกๆที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับช่วงจังหวะเวลานี้ต้องบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขสดชื่นกันมากเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างที่จะมีเวลาให้แก่กันเข้าอกเข้าใจกันดีนะครับและจะช่วยส่งเสริมทำให้การงานการเงินของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะครับระหว่างคุณกับคู่ของคุณซึ่งถือว่าในช่วงจังหวะเวลานี้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จหรือได้รับความอบอุ่นจากคู่ครองมากๆเลยทีเดียวในเรื่องของสุขภาพเนี่ยอยากจะให้คุณระวังในเรื่องของการพักผ่อนน้อยสักนิดหนึ่งครับอาจจะเป็นเพราะคุณจะต้องทำงานเยอะอาจจะต้องต้องเรียกว่าเหนื่อยกับการที่ขนขวายที่จะทำอะไรในหลายสิ่งหลายอย่างหรือมีภาระหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยหรือพักผ่อนไม่เพียงพอรวมทั้งปัญหาต่างๆที่เข้ามาอาจจะทำให้คุณเกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวลได้นะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้ให้มากเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากคุณได้ไพ่พญาสุครีพนะครับเล็งเห็นได้ว่าคุณค่อนข้างที่จะไม่ค่อยปล่อยวางอะไร จะทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาจะไม่ค่อยไว้ใจใครหรือเชื่อใจใคร ทำให้คุณนั้นอาจจะเกิดความเครียดหรือเหนื่อยเกินไปนั่นเองนะครับ ในเรื่องของความสุขความสมหวังคุณได้ไพ่พระพิรุณนะครับ ความสุขของคุณตอนนี้เนี่ยจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะครับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เคยอาจจะไม่ค่อยมีความชัดเจนมีความแข็งแรงมีความเจริญเติบโตช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยจะค่อยๆเจริญเติบโต ไปนะครับจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าและคุณก็จะเห็นความเติบโตไปอย่างช้าๆนะครับซึ่งจะทำให้คุณนั้นมีความสุขได้มากพอสมควรเลยทีเดียว ในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงและในเรื่องของการงานและอาชีพนั้นคุณได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบและได้ไพ่ขงเบ้งนะครับต้องบอกว่าช่วงจังหวะเวลานี้คุณนั้นอาจจะโดดเด่นเกินใครไปสักนิดหนึ่งนะครับหรืออาจจะมีคนไม่พอใจคุณอาจจะมีคนไม่ชอบขี้หน้าคุณหรือคุณนั้น เด่นดังหรือได้รับความเชื่อถือจากผู้หลักผู้ใหญ่มากจนเกินไป อาจจะทำให้ชื่อเสียงของคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีคนมาดิสเครดิตหรือมีคนมาบ่อนทำลายเพื่อไม่ให้โดดเด่นมากเกินไป จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจที่จะทำให้คุณนั้นหงุดหงิดใจได้เลยทีเดียวนะครับ แต่เนื่องจากในเรื่องของการงานของคุณนั้น คุณเป็นคนที่เก่งมีเป้าหมายในชีวิต คุณเป็นคนที่คิดละเอียดรอบคอบ และเป็นคนที่ฉลาด สามารถที่จะทำให้สิ่งที่คุณคิดหรือคุณวางเอาไว้ ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ทุกสิ่งทุกอย่างหากชาวลัคนาราศีเมษไม่ใช้อารมณ์นะครับ ในกรณีไม่ใช้อารมณ์เชื่อได้ว่าคุณนั้นค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ โดยสรุปแล้วชาวลัคนาราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้ต้องบอกว่าคุณได้ไพ่พันโคนนทินะครับ คุณจะต้องแบกรับภาระอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะมีเจ้านายผู้บังคับบัญชาของคุณเนี่ย เฝ้ามองคุณนะครับทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะกดดันอยู่มากพอสมควร แต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษมั่นใจนะครับ ต้องมั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะครับ คุณสามารถที่จะรองรับหรือเป็นเสาหลักให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี แม้คุณจะแบกรับภาระมากแค่ไหน ตัวคุณก็สามารถที่จะเอาอยู่ คุณจะมีความขยัน คุณจะมีความเด็ดขาดทำให้คุณนั้นสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ และเมื่อนั้นหากคุณทำได้ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาของคุณ ผู้ใหญ่ในครอบครัวที่คอยให้การสนับสนุนคุณจะเชื่อคุณมากยิ่งขึ้น และจะยอมรับขึ้นมากนั่นเอง และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนธันวาคมนี้ครับ